คาวกาน้อยหมดหวัง เขานั่งลงข้างเหยือกน้ำดินเผาอย่างอ่อนแรง
แค่จะกินน้ำ ทำไมยากแบบนี้นะ
คาวกาน้อยบ่นกับตัวเอง เขาคิดจะบินหนีไปตามหาแหล่งน้ำอื่น แต่ร่างกายเหนื่อยเกินกว่าจะยกปีกได้ แต่แล้วสายตาของคาวกาน้อยก็ไปสะดุดกับก้อนกรวดเล็กๆ เต็มพื้น เขามองกรวดมองเหยือกน้ำดินเผา และมองน้ำข้างในอีกครั้งทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมา
ถ้าเราใส่กรวดลงไป น้ำอาจจะสูงขึ้น
คาวกาน้อยไม่รอช้าเขาบินลง หยิบกรวดก้อนเล็กที่สุดด้วยจะงอยปาก แล้วหย่อนลงในเหยือกน้ำดินเผา กึกกึกน้ำภายในขยับขึ้นมาเล็กน้อยสำเร็จคาวกาน้อยตาเป็นประกายเขาจึงเริ่มเก็บกรวดก้อนแล้วก้อนเล่าแม้เหนื่อยมาก เขาก็ยังไม่หยุดเพราะนี่คือความหวังที่จะช่วยชีวิตของเขา เขาใส่กรวดก้อนที่10ก้อนที่20ก้อน